เดี๋ยว Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy ยา Happy birthday to you. โอ้
Happy birthday
Day to you.
Happy birthday Happy
ยาย make wish.
บอกยายอธิษฐาน
birthday
ยาย
สาธุอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นอ่าลูกเป็นอย่างกันนะเป็น
ลมโพลมใส
โอ้เป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานเด้อสาธุ
Let me see. I want to see it.
อายุ ย้ายหกสิบสาม
Let's see it. Let's
Wait, not
ปีนี่
watch it.
yet,
อืม
Oh, he has to do
not yet.
อืมเป็นลมโพลมไส้ของลูกของหลานอ่ะ
more.
Even one.
อวยพรให้ย่าหน่อยเร็วเร็ว
อวยพรให้ย่าแม่งอน
เร็ว มาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อายุยืนยาว
งอน
สาธุอภัยฟ้าอวยสิอวยพร
ใบฟ้าอวยพรกิดแบบ
สาธุ
ให้ยายเป็นไร
เอา ให้ยาย
เป็นยาย
แข็งแรง
ให้ยายตายสิ
ไม่บอกเป็นยาย
เออสาธุอืมให้ยายอยู่
อืม
I hope.